ตำราพรหมชาติ ศาสตร์พยากรณ์โบราณ ที่สืบทอดกันมาเพื่อไขปริศนาแห่งโชคชะตาประจำปี และคำถามสำคัญที่อยู่ในใจของพวกเราทุกคนก็คือ ชะตาชีวิตในปีนี้จะนำพาสิ่งใดมาให้ จะเป็นความรุ่งโรจน์หรืออุปสรรคที่ต้องก้าวผ่าน คำตอบของทุกคำถามซ่อนอยู่ภายในตำราพรหมชาติเล่มนี้แหละครับ ศาสตร์ที่จะมาเปิดเผยเส้นทางแห่งโชคชะตาของเราในปีนี้ เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคำทำนายกัน เราต้องรู้หัวใจสำคัญของมันก่อน นั่นก็คือวิธีนับชะตาครับ นี่คือกุญแจดอกแรกที่จะพาเราไปหาคำตอบ วิธีการนั้นง่ายมากครับ เราจะเริ่มนับ1ที่ เจดีย์ นะครับสำหรับผู้ชายให้เวียนขวาตามเข็มนาฬิกาไปเลย ส่วนผู้หญิงให้เวียนซ้ายทวนเข็มนาฬิกา ก็นับไปเรื่อยๆครับ 1 ช่องต่อ 1 ปี จนไปสุดที่อายุปัจจุบันของเรา แล้วช่องสุดท้ายที่เรานับตกนั่นแหละครับ คือคำทำนายของเราในปีนี้ ทีนี้พอนับอายุกันเสร็จแล้ว เรามาเริ่มกันที่ผลลัพธ์แรกเลย พยากรณ์ฝ่ายดีครับสำหรับคนที่ดวงไปตกในช่องมงคล มาดูกันเลยว่ามีอะไรดีๆรออยู่ ถ้าใครตกที่เจดีย์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นและศูนย์กลาง ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ ปีนั้นทั้งปีชีวิตจะสงบสุขไม่มีเรื่องวุ่นวายใจ และที่สำคัญคือ ไม่ว่าจะหวังอะไรไว้ จะสำเร็จสมปรารถนาทุกอย่าง ต่อมานะครับ ฉัตรเงินและฉัตรทอง สองอย่างนี้เป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศและโชคลาภเลย ทั้งคู่หมายถึงความร่ำรวยมีคนคอยอุปถัมภ์แต่ต้องบอกว่าฉัตรทองจะเหนือกว่า หมายถึงลาภยศทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง และนี่คือที่สุดของฝ่ายดีครับ เรือนหลวงและปราสาททอง ถ้าตกสองช่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็สำเร็จหมด กิจการก้าวหน้า ค้าขายรุ่งเรือง คนโสดได้เจอเนื้อคู่ และที่สำคัญที่สุด ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเองไปเลยครับ ถ้าตกที่ช่องพ่อหมอหรือแม่มดนะครับคำทำนายจะเน้นไปที่เรื่องของบารมีและสติปัญญา คือจะได้ผู้ใหญ่คอยหนุนหลัง พูดอะไรคนก็เชื่อถือ เป็นที่รักของคนรอบข้าง โชคลาภก็มีเข้ามานะครับ แต่อาจจะต้องลงแรงกันหน่อยถึงจะได้มา เอาละครับ มีด้านดีแล้ว แน่นอนว่าก็ต้องมีด้านที่ต้องระวังกันบ้าง เรามาดูกันที่พยากรณ์ฝ่ายต้องระวัง ซึ่งต้องย้ำว่านี่ไม่ใช่คำสาปนะครับ แต่มันคือเครื่องเตือนสติ ให้เราใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ ไม่ประมาทสองสัญลักษณ์แรกที่ต้องจับตาดูให้ดีคือ คนคอขาดและราหู โดยเฉพาะราหูนะครับคำทำนายบอกชัดเลยว่าจะเจอความเดือดร้อนจากคนอื่น ต้องระวังเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง การเสียเงินเสียทอง แล้วก็ปัญหาสุขภาพครับ คำเตือนถัดมาครับ คนต้องขื่อคาและนาคราช จุดที่น่าสนใจคือนาคราชนี่แหละครับ ในตำรานี้หมายถึงอุปสรรคแบบไม่คาดฝัน ให้ระวังคนใกล้ตัวจะนำปัญหามาให้ การเดินทางของมีคมก็ต้องระวังเป็นพิเศษ ส่วนทางแก้ในตำราก็คือให้ทำบุญเยอะๆ แล้วก็อย่าไปเบียดเบียนสัตว์ครับ และคำทำนายสุดท้ายนะครับ เป็นอันที่น่าคิดมากๆเลย คือ เทวดาขี่เต่า อันนี้มันไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้ร้ายไปซะทีเดียว แต่มันเป็นสภาวะที่ต้องใช้สติแบบสุดๆเลยครับ เรื่องความสุข การเงินจะอยู่กลางๆ แต่ keyword สำคัญคือเต่าครับ ซึ่งมันคือความช้า ความรอบคอบ หมายความว่าทุกอย่างที่ทำต้องคิดแล้วคิดอีก เพราะถ้าพลาดนิดเดียวปัญหาตามมาได้เลย เอาละครับ พอเราได้เห็นคำทำนายทั้งฝั่งดี และฝั่งที่ต้องระวังกันไปแล้ว มันก็มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุด ว่าทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันคือชะตาลิขิตที่เราแก้ไขอะไรไม่ได้เลย จริงหรือ บางทีนะครับ แก่นของตำราพรหมชาติอาจจะไม่ใช่การบอกอนาคตแบบตายตัว แต่อาจจะอยู่ที่คำถามนี้มากกว่า เมื่อรู้คำทำนายแล้ว เราจะเลือกเดินเส้นทางไหนต่อไป จะยอมให้โชคชะตากำหนดทุกอย่าง หรือจะใช้คำทำนายพวกนี้เป็นเหมือนแผนที่ เป็นเครื่องเตือนใจ แล้วสร้างอนาคตด้วยมือของเราเอง ซึ่งคำตอบสุดท้ายมันไม่ได้อยู่ในตำราหรอกครับ มันอยู่ในการกระทำของเราทุกคนนั่นเอง